คิดเป็น step นะ
เออคิดเป็น step เอาอันนี้300
เอาแล้วไปย่อยเออเอามา
ไม่ให้ก่อนเดี๋ยวคุณกลับ
300อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วยังไงต่อหม่าม่าสแกนในนี่ไป หม่าม่าสแกนในนี่ไป150
300
แล้วเบอร์หลวงมันให้150
ก็เอาไปก็ไป300เลยขอนิวไปก่อนนิว300เลย ไม่หมาม่าจะคิดเต็มหรือคิดครึ่ง
มันต้องคิดครึ่งเร็วต้องเอาตังค์ไม่คืนหม่าม่าเลยพวกของหม่าม่าหม่าม่าคิดในนิวมันเต็มไม่ใช่สแกนให้มันเปล่าเปล่า
ก็ไม่คิดเต็มเท่าไหร่
300เอา300
อ่ะ300ใช่ไหม
คิด300
อ่ะอันนี้หมาม่าขึ้นตังค์หนึ่งแล้วนะใช่ไหมแล้วหนึ่งจ่ายให้นิวใช่ไหม
100
ไม่เดี๋ยวหนึ่งเคลียร์กับนิวเองอะไรหมาม่าสแกนไปเท่าไหร่
150
300ค่าของมัน300อีกครึ่งหนึ่งของหมาม่า
เออ
อ่ะเอาขึ้นไป300
ได้แต่จับลอยคือจับลอยแล้วมันที่ได้เมื่อมัน
ไหม
มันไม่ใช่ แล้วบอกว่าแล้ว จะถูกยังไงอ่ะ
ไม่คืออย่างนี้เข้าใจไหมหมาม่าแกงงเพราะว่าเงินแกนั้นอยู่ในแอปเป๋าตังค์อีก150
แล้วอยู่เบื่อมันจ่ายหมดแล้ว150เบื่อ
ใช่โอนไป300ใช่ไหม
ถูกโอนไปคือแกกำไรของม้าไม่ใช่หมาม่ากำไรอยู่150เพราะว่าหนึ่งโอนให้หมาม่า300แล้วหมาม่าจ่ายค่าของ300เงินสดหมาม่าได้คืน300แต่หมาม่าได้กำไร150เงินที่อยู่ในแอปอีก150มันยังอยู่เพราะมันใช่ครึ่งเดียว
ประจำเรื่องเติมเบี้ยแล้ว
ไม่แหละไม่ต้องเติมเบี้ยเลยมาต้องคิดเบี้ยเจนี่อยู่ไหม
ไอ้นิวต้องให้ตังค์หนึ่งเลย
เออ
ไอ้นิวต้องให้ตังค์หนึ่งเลย
ได้เบียร์เต็มเลยแบบแม่นึกใจเรา
ใครจ่ายตังค์ให้ไอ้นิว
นึ่งจ่าย
เออ ไม่คืออย่างนี้หมาม่าอย่างนี้300มานี่300มานี่
เอาจากเรา
อ่ะ300มานี่ใช่ไหม
เอาสมมติ300
หมาม่าคืนหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวน้ำก็มาอยู่แล้ว
หมาม่าคืนหนึ่ง300ค่าของหวยนิว400ถูกไหม หมาม่าออกให้นิว300ให้หนึ่งออกให้100มันหมาม่าต้องเอาตังค์ที่นิว300ถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งให้แทนในนิว300เดี๋ยวนิวให้หนึ่ง300
สามปืนสี่เลย
ก็ถูกไหม
แล้วไหนแล้วหมาไหนหมาไม่ได้อะไรบาทแล้วไหนเบี้ยก็เบี้ยหมา
หมาม่ากำไรหรือขาดทุนอ่ะหนึ่งถามดิ
แล้วทีนี้เบอร์หมาเบอร์เบี้ยหมา300อันแล้วมึงเอาไปถือพวกเราเอาเบี้ยหมาไม่มาแล้วไหนมันเรือ
ถ้าถึงอ่ะหมาม่างงหมาม่ากำไรหรือขาดทุนอ่ะ
ไปออกตอนนี้
เราได้เอาเบี้ยหมาไปดื้อละกายลบเอาไหน เต็มเบอร์เอาป่าลบไปแล้วป่าลบ เอา
ก็เลยไหม
เออ
โอนตังค์ให้แก300
ขวดนั่งตังไว้ก่อนเลยกินในนี้หมดก่อนหรอกว่าที่จะพูดเป็นร่างกาย
เราได้มาได้จะมาเกียร์ดิ เอาไป มา
เดี๋ยวน้ำก่อนเดี๋ยวบอกก่อนน้ำ
เออเอาน้ำก่อน เราได้แต่ปัดเรือ เออเอาเฮ้ยนี่
ในแอป
เอ๊ะ แต่จะดอกหรือตรงลง
เอาตกลงกับตกลง
เพราะหนึ่งอ่ะหนึ่งต้องไปเอาตังค์ที่
เดี๋ยวตกลงกับ
400
ตอนนี้
เอาเดินเดินแล้วไปเอาเดิน
ซี่ปูตั้งหนึ่ง
เออ เสร็จหรือไม่นี่
จะแล้วจะแล้ว
ไม่เสร็จหรือไม่
จะแล้ว
ฮะ
จะแล้ว
งงไหม300อัน
อย่างงงอย่างต้องจิตไม่ดีเลย
อะอะไรนะ
ยังไม่เข้าใจดีต้องคิดไม่ดีเลยน้ำก้าวท้องตั้ง
เอากินไม่เลย
ต้องคิดไม่จริงอ่ะ
เออเอากินไม่อีกทีเลย มั่วนะ
มัวมัวมัว
เออทีหลังไม่ต้องออกเบี้ยวนะ
ไม่ต้องเบียร์ว่าทีร่างพอกใส่พอกมันวะ
เออโอเคเอา